พาไปเบิ่งน้ำตกตาดฟ้ากันครับ ย่างมาแล้วประมาณ 50 เมตรนะครับ ย่างต่อไปอีกนะครับ เดี๋ยวก็ถึงน้ำตกตาดฟ้าครับ ระยะสองข้างทางกะเย็นร่มรื่นครับ ป่าไม้ แล้วมีทางลงไป ไปเบิ่งครับ มันสิมีน้ำบ่ น้ำตกตาดฟ้า ฝนบ่ตก สิมีน้ำบ่น้อ นั่นถึงป้ายแล้วครับ ถึงป้ายอีก 100 เมตรครับ อีก 100 เมตรว่าซั่น เหลืออีก 100 เมตรนะครับ ไปเบิ่งครับ สิมีน้ำบ่ น้ำตกตาดฟ้า อุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ มานอนคืนเมื่อคืนนี้นะครับ ไปเบิ่งผาชมตะวันแล้ว ก็ลงมาเบิ่งน้ำตกต่อนะครับ สิเป็นจั่งใด น้ำตกตาดฟ้า รู้สึกว่าฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตก แล้งครับ แล้งอยู่นะครับ สองข้างทางก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็สูง ทางลงมาได้อีก 100 เมตรครับ บ่ทันได้ยินเสียงน้ำตก สงสัยสิน้ำตกสิบ่หลาย น้ำตกน้อยๆ ลงไปแล้วครับ ทางแล้วก็ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ ครับ เดินลงไปลาดลงไปหาน้ำตกนะครับ ก็มีป้ายบอกทุกระยะครับ ป้ายบอก มื้อนี้พามาชมน้ำตกครับ มาชมน้ำตกตาดฟ้ากัน น้ำตกตาดฟ้านะครับ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว อ้าว คือมิดซีรีแท้น้อ ทางลงครับ ทางลง เสียงยิน ได้ยินแล้วครับ ได้ยินแล้ว ทางลง ระวังนิดหน่อยนะครับ อาจสิลื่นนะครับ อาจสิลื่น สองข้างทาง ประกอบไปด้วย เป็นเขาครับ เป็นเขา ลงเขาไปหาน้ำตก ทางเดิน ได้ยินแล้วครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ต้นไม้ใหญ่ใบหนาครับ ร่มรื่น อากาศเย็นสบาย ออกซิเจนหลายนะครับ อยู่บ้านก็ฮ้อนนะครับ มาจังซี่ก็เย็น รู้สึกสบาย สบายใจสบายกายดีครับ มีโอกาสได้มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา รู้สึกว่าชอบเขาล่ะครับ เดี๋ยวนี้ อยู่บ้านบ่ได้ อ้าว ใกล้สิถึงแล้วครับ เป็นเทิบหิน เทิบหินใหญ่ นี่ครับ ทางลง กะสิบ่มีน้ำหลายดอกครับ เพราะว่าฝนบ่ตกนะครับ ฝนบ่ตก ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ เบิ่งครับ สภาพแวดล้อม ประกอบไปด้วยเทิบหินยื่นออกมา ป้ายบอกครับ ห้ามลงเล่นน้ำว่าซั่น ไปครับ ไปเบิ่ง สิเป็นจั่งใด น้ำตกตาดฟ้านะครับ ปีที่แล้วมาเบิ่งน้ำหลายเด้อครับ สวยงาม น้ำตกทวนทวนทวนแล้วครับ แต่ว่าปีนี้เป็นจั่งใด น้ำบ่หลาย ฝนบ่ตก อ้าว ใกล้จะถึงแล้วครับ โอ้ เย็นครับ เย็น เย็น รู้สึกว่าเย็นอีหลี เย็นนะครับ เบิ่งสภาพแวดล้อมนะครับ หม่องน้ำตกน่านครับ สิเห็นแล้ว มื้อนี้บ่มีคนครับ มาสองปู่ย่าสองคนนะครับ เบิ่งครับ มื้อนี้ปีนี้บ่มีน้ำ มิดซีรี ก็งามคือกันล่ะครับ บ่มีน้ำก็งามคือกัน งามไปทุกบรรยากาศ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ หม่องนี้นี่น้ำหมดเลยครับนี่ มี เนี่ยเงานี่ได้ยืนเบิ่งอยู่ครับ เงาไม้ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าน้ำน้อยนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ย สะออนธรรมชาตินะครับ รักษาธรรมชาติไว้ น้ำน้อยอีหลีครับ เป็นรถมา ย่างลงมาหม่องนี้หม่องน้ำเด้ครับ นี่หม่องนี้ หม่องนี้น้ำขึ้นมาเต็ม แต่ว่าปีนี้บ่มี เป็นทราย เป็นทราย ก็แล้วครับ เบิ่งดูครับ น้ำน้อยเดียวนะครับ แล้งหลายนะครับ เบิ่งน้ำดู หม่องหินอ่างนี่น้ำเต็มหมดแล้วครับ แต่ว่าปีนี้บ่มีน้ำ ก็กั้นน้ำครับ เบิ่งดูนี่ น้ำอยู่ระดับโน่น แต่ว่าปีนี้บ่มีน้ำ เอาเบิ่งอันนี้ก็งามคือกันล่ะครับ ไผบอกบ่มีน้ำ ไผบอกฝนบ่ตก โอ้ เอา เนี่ยครับ น้ำแค่นี้ละ น้ำหยดครับ บ่แม่นน้ำตก น้ำหยด เอามาช่วงฝนตกครับ ฝนตกหนักๆ แล้วก็ โอ้ย งาม เนี่ยครับ นี่ครับ ตกลงไป ย่านมื่นครับ บ่ขึ้นไปดอก เบิ่งเอาครับ เสียไป อ้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ